เกมการศึกษา หน่วยสัตว์น่ารัก เกมจับผิดรูปภาพ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพที่2มีอะไรแตกต่างจากภาพที่1จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพที่2มีอะไรแตกต่างจากภาพที่1จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพที่2มีอะไรแตกต่างจากภาพที่1จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพที่2มีอะไรแตกต่างจากภาพที่1จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพที่2มีอะไรแตกต่างจากภาพที่1จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ สำหรับใบงานในวันนี้ ให้เด็กๆวงกลมรูปภาพที่2ที่แตกต่างจากรูปภาพที่1โดยเด็กๆสามารถทำใบงานในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้ว กดส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนอีกครั้งนะคะ คุณครูฝากผู้ปกครองพิมพ์ชื่อให้เด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ